ครับ
เรียนท่านประธานค่ะดิฉันสิริลภัส กองตระการนะคะผู้แทนราษฎรนะคะจากกทมบางกะปินะคะวังทองหลางเฉพาะแขวงคลองเจ้าคุณสิงห์นะคะจากพรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตมีส่วนร่วมในการอภิปรายนะคะผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของ ThaiPbs นะคะก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมเลยค่ะว่า ThaiPbs นะคะเป็นสื่อที่วางตัวเป็นกลางนะคะเป็นสื่อสาธารณะที่ยึดโยงกับประชาชนแล้วก็มีการผลิตเนื้อหาที่สร้างสรรค์แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะถือว่า ThaiPbs เนี่ยเป็นสื่อที่มีการพัฒนาแล้วก็ปรับตัวให้ทันยุคทันสมัยอยู่เสมอนะคะ จากรายงานผลการปฏิบัติงานเนี่ยก็ในเล่มนี้นะคะค่อนข้างครบถ้วนในทุกแง่มุมเลยค่ะแล้วผลก็ชี้ให้เห็นได้ว่านะคะ ThaiPbs เนี่ยได้รับการยอมรับจากประชาชนนะคะในการทำหน้าที่สื่อสาธารณะแล้วก็ได้รับความน่าเชื่อถือจากประชาชนมากเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้มีในรายงานค่ะเรื่องของการรับฟังความเห็นจากสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการนะคะที่มีข้อเสนอแนะเชิงเนื้อหาวันนี้ดิฉันก็เลยอยากจะมาอภิปรายค่ะเพื่อเพิ่มข้อเสนอแนะเพิ่มเติมไปนะคะเกี่ยวกับการนำเสนอเนื้อหาเรื่องของประเด็นสุขภาพจิตค่ะ ดิฉันได้เห็นรายการบ้านพลังใจนะคะขออนุญาตขึ้นสไลด์ด้วยค่ะเป็นสไลด์ที่สองนะคะที่ท่านได้บอกคอนเซปต์ของรายการนะคะว่าเพราะบ้านเป็นพลังของใจเรียนรู้ความรู้สึกซึ่งกันและกันพร้อมรับฟังคำแนะนำจากนักจิตวิทยาที่จะช่วยกันวิเคราะห์ปัญหาเสนอทางเลือกและทางออกให้กับทุกครอบครัวอันนี้ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ดิฉันหวังว่าในแผนการจัดทำรายการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเรื่องทิศทางด้านเนื้อหาและช่องทางการสื่อสารที่จะเน้นข่าวสารและสาระที่ทันสถานการณ์เน้นการเรียนรู้แล้วก็สาระประโยชน์สาระบันเทิงเน้นการสื่อสารให้กับคนหลากหลายกลุ่มตรงนี้ก็อยากจะชวนกันมาระดมความคิดเห็นค่ะว่าถ้าเราเพิ่มเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับประเด็นสุขภาพจิตให้อยู่ในสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่ตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มคนที่เป็นผู้ป่วยที่มีภาวะซึมเศร้าภาวะเครียดหรือว่าเป็นผู้ป่วยที่มีโรคจิตเวชเพิ่มขึ้นนะคะจากข้อมูลเนี่ยของกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่ปีห้าแปดจนถึงปีหกสี่เนี่ยสัดส่วนของผู้ป่วยทางโรคจิตเวชเพิ่มขึ้นสองเท่าเลยนะคะเกือบสองเท่าจาก หนึ่งจุดสาม ล้านเป็น สองจุดสาม ล้านอันนี้ก็น่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะคะว่าสังคมเราควรจะหันกลับมามองเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตได้แล้วหรือยังนะคะ จากศักยภาพการผลิตละครหรือว่าซีรีส์นะคะที่ ThaiPbs ได้ทำมาเนี่ยซึ่งก็ได้รับรางวัลมาด้วยนะคะดิฉันก็อยากจะฝากค่ะในการที่จะ ให้สื่อที่มีศักยภาพแบบนี้นะคะได้ผลิตละครหรือซีรีส์ที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตให้ประชาชนได้เรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นยกตัวอย่างนะคะอันนี้เรื่องของ Spin Out นะคะ จะเป็นเรื่องที่ตัวเอกเนี่ยเป็นนักไอซ์สเก็ตที่มีตัวเอ่อที่มีโรคไบโพล่าหรือว่าโรคอารมณ์สองขั้วซึ่งในเรื่องเนี่ยค่ะก็จะเป็นการเล่าอาการของคนที่เป็นไบเอ่อเป็นไบโพล่าขออภัยค่ะได้ชัดเจนครบถ้วนมากๆนะคะหรือว่า เรื่องต่อไปนะคะ Ted Lasso ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่พยายามเสนอแง่มุมของการมองโลกในแง่ดีจนเกินไป การสร้างพลังบวกให้กับตัวเองจนรู้สึกอึดอัดนะคะ แล้วก็จะพยายามทำให้มนุษย์เนี่ยแสดงออกแบบมนุษย์คนหนึ่ง ซึ่งดิฉันก็เชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็จะทำให้มนุษย์กลับมาทบทวนค่ะว่าเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถมีอารมณ์โกรธ หดหู่ เศร้าเสียใจ และสามารถแสดงออกได้ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มีบทวิจารณ์จากคุณคารินพิสุวรรณนะคะ อันนี้ได้ทำการวิจารณ์ซีรีส์เรื่องนี้ไว้น่าสนใจมากเลยนะคะ ขออนุญาตโค้ดคำพูดท่านมาเลยนะคะ โดยเฉพาะในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในประเทศ ซึ่งต้องจ้องตากับความโหดร้ายเลวทรามของรัฐบาลไม่เว้นวันด้วยแล้ว ไม่ปฏิเสธหรอกว่าชีวิตเราก็อยากจะมองโลกในแง่ดีบ้าง แต่หากจะให้ฝืนมองโลกในแง่ดีท่ามกลางสถานการณ์บ้านเมืองที่เลวร้ายแบบนี้ สู้ยอมเดินออกจากทุ่งลาเวนเดอร์มาเพื่อปลดปล่อยความโกรธแค้นท่ามกลางเปลวไฟดีกว่า อย่างน้อยก็ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง อันนี้ดีมากเลยนะคะ หรือเรื่องต่อไปนะคะ It's okay not to be okay ค่ะ ก็จะเป็นการนำเสนอความไม่สมบูรณ์แบบของมนุษย์ ในแง่ของการโอบรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นทั้งในตัวเองและในเพื่อนมนุษย์ อันนี้ก็จะทำให้ผู้ชมได้ย้อนกลับไปค่ะว่าบาดแผลที่มันเคยเกิดขึ้นทั้งดีและร้าย มันหล่อหลอมให้คนเติบโตมาเป็นยังไง หรือว่าจะเป็นรายการที่เป็นแบบ interactive ที่สามารถลงในแพลตฟอร์มต่างๆได้นะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ ใช่ค่ะ จะเป็นการหาวิธีผ่อนคลายให้เหมาะสมกับตัวบุคคล ก็ถือว่าอันนี้สามารถไปปรับใช้กับแพลตฟอร์มที่ไม่ใช่ทีวีสาธารณะก็ได้ อาจจะเป็นสื่อออนไลน์ต่างๆก็ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะดิฉันก็อยากจะฝากไปถึงผู้บริหารแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะ เรื่องของการตระหนักรู้ประเด็นเรื่องของสุขภาพจิต เพราะดิฉันเห็นว่าไทย พี บี เอส เนี่ยก็เป็นสื่อสาธารณะที่จะสามารถผลิตละครหรือว่าซีรีส์ที่มีเนื้อหาดังกล่าวได้ค่ะ เพื่อที่จะเป็นการให้ข้อมูลความรู้ แล้วก็ช่วยกันทำให้สังคมนะคะ หันมาสนใจเรื่องของสุขภาพใจกันมากขึ้น อีกทั้งยังจะเป็นการทำให้ไทย พี บี เอส นะคะ เป็นสื่อที่ต่อยอดการเรียนรู้ สร้างความแตกต่างจากจุดแข็งที่ท่านมีอยู่แล้วให้แข็งแรงมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ